สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ปุ๋ย สวัสดีน้อง
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
มิ้งโกะ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
ะ
ใน episode นี้นะครับ เรายังมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ น้องมิ้งโกะเนาะจากวง
NikkoNikko ค่ะ
เย้นะครับ เราก็มาพูดถึงเส้นทางการทำงานของน้องเนาะที่เรียกว่าเส้นทางอาชีพไอดอลนะครับ ใครยังไม่ได้ฟังนะโอ้อยากให้ย้อนไปฟังมากๆเลย
อืม
เพราะว่าต้องเรียกว่าคิวงานน้องเนี่ยแน่นนะ แต่ว่าก็
โอ้โห
แบ่งเวลามาให้เราแบ่งเวลามาให้เราเนาะเป็นข้อมูลโอ้โหจากตัวจริงเสียงจริงพลาดไม่ได้ลองย้อนกลับไปฟังดูนะครับผม
<laughs> ขอบคุณค่ะ ใช่ ใช่ แล้วน่าจะเป็นไอดอลให้กับน้องๆ Gen Z ด้วยนะ
ใช่ใช่ ใช่
Gen Alpha ด้วยที่กำลังเข้าสู่โลกการทำงานในอนาคตอือฮึ
ใช่ นะครับ ดีมากๆ ต้องบอกว่าดีมากๆนะครับ
ใช่ อือฮึ
แล้วก็วันนี้พี่จัดเป็นของขวัญพิเศษให้กับ FC
อ่า
เนาะใครที่มีไอดอลในดวงใจเนาะแล้วก็โดยเฉพาะเนี่ยน้องมิงโกะเนาะแล้วก็
<laughs> เออ
FC ของน้องหรือว่า FC ของไอดอลท่านอื่นๆด้วยเนาะเราจะมาพูดคุยกันว่าในมุมของท่านหรือว่าในมุมของ
อือฮึ
ไอดอลสู่ FC FC สู่ไอดอลเนี่ยมันมีบทบาทหรือว่าการวางตัวกันอย่างไรบ้างเนาะงานของหนูเนี่ยก็คือ
อืม
อย่างที่เล่ากันใน episode อยู่หนึ่ง episode นะว่า
นะคะ
บริหารจัดการ work life balance ยังไงพี่ต้องบอก
นะคะ
ค่ะ
งงเลยแล้วว่าฮะก็จันทร์ถึงศุกร์หนูก็หยุดค่ะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์หนูก็ไปทำงานค่ะ <laughs> อันนี้ที่แตกต่างกันแล้วระหว่าง FC กับ
อืม
Idol ในระหว่างนั้นก็คนที่เป็นอาชีพไอดอลเนี่ยก็จะฝึกซ้อม perform ต่างๆ
อ่า อืม
ให้ดี เพื่อไปเติมความสุขให้กับเหล่า FC ในวันหยุดของพวกเขา
อืม อืม
เนาะแสดงว่าการทำหน้าที่ก็น่าจะแตกต่างกันแล้วหนูวางตัวยังไงกับ FC แบบ พี่อยากชวนอย่างนี้ ตั้งแต่วันที่มาเป็นไอดอลใหม่ๆเลย เริ่มเป็นไอดอลใหม่ๆเลย
อืม
FC ยังน้อยอยู่ที่หนูบอกว่า อุ้ย FC หนูเป็นสาย
อืม
introvert
ใช่
เงียบกริบ
เออ
เออเงียบกริบ
ไม่ใช่สายเชียร์
ไม่ใช่สายเชียร์
อ๋อ
ช่วงแรก
ช่วงแรกวางตัวยังไง
อืม
วางตัวยังไง ช่วงแรกก่อน
ๆช่วงแรกๆก็ไม่ได้วางตัวอะไรเลยค่ะก็เป็นตัวเองแต่ว่า
อืม
เรา จะเก็บพลังงานลบอะไปที่บ้าน <laughs> คือแบบว่าไปฮีลใจที่บ้านให้แบบ
อื ม เป็นอะไรที่บ้านว่าอุ้ยไม่ได้ยิน
อืม
ใช่
เสียงตะโกนตะโกนตะโกนแบบนี้เลย
คือไม่ใช่
<laughs>
อะไรเงี้ยเนาะ
ว่าแบบไปร้องไห้หน้างานก็ไม่ใช่อะค่ะ
อืมอืมอืม
เออ
ก็ต้อง
อืม
ค่ะ
แบบเก็บก็ต้องเก็บอารมณ์ของตัวเองไว้ที่แบบเศร้าไว้
อืมอือฮึ อืม
ก็ยิ้ม
อืม
เก็บไว้ข้างในอ่า
สู้ยิ้มสู้ยิ้มสู้ก่อน
ทีนี้
อือฮึ
เดินทางต่อไปโอ้ยเพิ่งรู้แล้วเขาเงียบเพราะเขาเป็น introvert แบบเรากลับไปบ้านไปอยู่กับตัวเองชอบอยู่กับตัวเองเนาะแต่เขาก็มาอยู่กับเราแหละแต่อยู่แบบเงียบๆกันเนาะมองตาก็รู้
อ่า อืมอืม ค่ะ
ใช่ซึ่งตอนเนี้ยแบบหนูสามารถเปลี่ยนให้แฟนคลับสายคูอะ
ใจ อืม
อืม
มา คอลชื่อหนูได้แล้ว
อ่า
อ่า
เห็นไหม
ใช่ก็คือเราก็แบบ
แสดงออกนะอ๋อหนูทำยังไงอ่ะ
ทำยังไงก็คือเราต้องเล่นกับพวกเขาค่ะแบบพยายามมองกับสายคุด้วยแบบ
อืม อืม
อืม
คอยแบบว่าส่งสายตาให้เขาแบบ
โอ้โฮเห็นไหมสื่อสารเนาะโอ้โฮ
แบบสื่ออารมณ์สื่ออารมณ์เพลงให้เขาจ้องไปที่เขาเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ห้าม
อืม
เออ
หลบตา
อ
อืม
ใช่บางทีมันก็ต้องแบบว่าสู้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 นิดนึงแบบว่าเขามองเรามาเราก็ต้องแบบมองเขาอะไรอย่างเงี้
า อะฮะ อืม อืมต้องใช้พลังเยอะนะ อือฮึ
อื
อา
ยค่ะ
ม
โอ้โฮ
โหนี่คือการวางตัวกับ FC ที่
นี่นะใช่ body language เนอะ
ใช่จากคนที่ไม่ได้ชอบหนูมาก่อนเขาก็มาชอบหนู
อืม อา
อืม
ใช่ค่ะ
อะฮะ
ก็ต้องแค่ส่งความรู้สึก ให้เขาผ่านอารมณ์เพลงอะไรเงี้ยค่ะผ่านการแสดง
อืม อืม
ถ้าเกิดเขาแบบรับรู้ความรู้สึกของเราเขาก็จะแบบ
อืม อืม อา
เข้าใจแบบว่า
พอชอบนี่เขาก็จะมีการ
ทัช
React
ปฏิกิริยาโต้ตอบใช่ไหมเออเขาจะ
อืม
ใช่ค่ะ
แบบมีนู่นนี่มีทำ
จากเมื่อก่อนไม่เคยมาเชกิก็มาเชกิแล้วค่ะ
ปฏิสัมพันธ์ อ๋อ
ว้
อ๋อโอ
<laughs>
า
เค
ก็มี
ว
อะฮะ
หลายคนอยู่
เยี่ยมเลย
โอ้โฮ
พี่พาย้อนไปสักตอนกลาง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 ๆเรื่องเนาะตอนต้นเรื่องคือแบบอุ้ยพี่ธงเงียบกริบเลย
อืม อ
อืม
เออ
า
แบบว่าโหวงเลยอ่ะ
ท่อนของเพื่อนๆคนอื่นเออเงียบกริบแล้วตอนนี้มาเฮ้ยพี่โต้งหนูเอาอยู่แล้วว่ะ
เออ เออ
ตรงกลางที่แบบเปลี่ยนจาก กริบ เป็นปังเนี่ยที่แบบว่า
อืม
เฮ้ย aha moment รู้ทางแล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
มีคน มีคนมาเรียกเราแล้ว
วันนั้นน่ะมันเป็นประมาณไหนว่าเออความรู้สึกหรือว่า
โหมันปลื้มปิ่มมากแบบแทบน้ำตาจะไหล
<chuckles>
แล้ว
เลยอ่ะ
หนูรู้วิธีด้วยตัวหนูเองหรือว่าอยู่ดีๆมันก็มีเหตุการณ์พาหนูไป
เออ อา
unlock ระหว่างหนูกับ FC
อืม
คือหนูมารู้ตัวตอนที่เขาเข้ามาเชกิกับหนูค่ะ
เขาบอกว่าอะไร
อืม
แล้วหนูก็จำหน้าเขาได้เอ้าพี่คนนี้สายคุนี่นาสายเชียร์
อืม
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 ใช่ไม่ใช่แฟนคลับสายเงียบ
อ๋
อ๋อ
<laughs> เรารู้เพราะว่าเฮ้ยหน้าเขาคุ้นๆเพราะอยู่ข้างหน้า
อ
อื
ตลอดคอยเชียร์ตลอดแล้วแบบอ้าวปกติเขาไม่ได้เข้าเลนเราเขามาเข้าเลนเรา
ม อืมอ๋
อ่า
อันนั้นเป็นจุดที่แบบ
อ
ว้าว
ทัชใจมากแล้วก็แบบซึ้งใจมากที่แบบ
อา อา
ไม่คิดว่าเขาจะเข้ามาค่ะ
ว้าว
อ๋อ
โอ้ชัดเจนเลยเนาะ
ใช่ก็เซอร์ไพรส์อยู่
อา โอ้เปลี่ยนได้เลยเนาะ <chuckles> เพราะสื่อได้ไง
ใช่ แสดงว่าที่ถอดบทเรียนจากตรงนี้ได้นะอาจารย์ปุ๋ยเนาะในอาชีพไอดอลเนาะ
หนูสื่อ อืม อือฮึ
เขาจะต้องมีปฏิสัมพันธ์กับ FC
อืมอย่างมาก
ใช่
สิ่งหนึ่งที่สัมผัส
พ
<chuckles>
ได้จากน้อง
ยายามสื่อสารด้วยสายตาค่ะ
เห็นไหมเนี่ยโอ้โฮ
ผมกำลังจะบอกว่าสองพยางค์เลยครับใส่ใจ
ใส่ใจ
ใช่
คือ
อืม
ใช่
เขาจำได้หมดเลยว่าใครมาเซกิกับเขาบ้าง
อาใครอยู่แถวหน้าด้วย
เออ
ใช
สายเงียบหรือสายคุ
เออจำเอ่ออา
วันนี้เฮ้ยสายคุมาแล้วอะไรเงี้ย
จำได้ค่ะ
โอ้โฮใส่ใจ
เออ
caring ด้วยนะอา
ใช่ caring เนาะ
อะฮะ แต่นี่อาจารย์มีคำถามอันหนึ่งเพราะหนูพูดอยู่มา2-3ครั้งแล้วว่าหนูเป็น introvert แต่หนูจะต้องมา perform อะ นั้นมีวิธีการยังไงที่แบบว่าเฮ้ยฉัน introvert ฉันต้องการเก็บพลังกับการที่อยู่กับตัวเองเงียบๆแต่เราสามารถทำตรงนี้ได้และทำได้ดีด้วยเราสามารถส่งถึง
พี่ต้อง กระซิบว่าอาจจะมีน้องๆบางคนน่ะแอบล็อกห้องเต้นอยู่ในห้อง
ชอบ <laughs>
เอออยาก perform นะแต่แบบไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้ห้ามหรอกนะแต่แบบเขิน
เออ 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 เขินเออเออใช่ทั้งที่เรา introvert อือฮึ
เออแล้วหนู ทำยังไง ทำยังไง อืม
ช่วงแรกๆหนูก็มีความเขินเวทีค่ะ
อืม
อา
แต่ว่าประสบการณ์มันจะทำให้เราแบบ ลดความเขินลงไปเอง
อืม
อื
ค่ะ
อา
ม
ใช่บวกกับเราใจรักด้วยค่ะใจรักในเส้นทางนี้
อืม
ประสบการณ์ใจรัก
คือเราเป็น introvert ก็จริงแต่เราเป็นคน
เราชอบเรื่องนี้
ชอบ ชอบเรื่องนี้ก็เลยแบบ
อ่า
สามารถทำได้แต่ถ้าเกิดเรา introvert แล้วเราไม่ใจรักอีกก็ทำไม่ได้นะคะ
อืมอืม
พี่จับ ประโยคนึงได้นะว่า
keyword
keyword ได้ว่าเหมือนหนูแยกออกว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่หนูชอบและมันเป็นงานด้วย
อ่า อ่า
มันเป็นงานมันเป็นอย่าเรียกว่างานเลยมันเป็น mission
อืม อ่า <laughs> ให้เราทำให้
มันเป็นแบบที่หนูจะไป mission to the moon น่ะเออเหมือนหนู
เสร็จอ่าเออ
ค่ะ
แบบหนูจะไปดวงจันทร์น่ะ
<laughs> ปัก flagship <laughs> อ่า
อ่าหนูจะไปดวงจันทร์แล้วคือการ perform ภายใต้เวลา3-4นาทีเนี่ยเต้นถูกนู่นนั่นเนี่ยมันเป็น
อืม
mission ถ้าหนูทำได้นะมันจะ yes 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 อะไรเงี้ยเนาะ
อืม
ค่ะ
อืม
พี่ก็เลยรู้สึกว่าเออน้องๆที่เป็น introvert ก็อย่ามองว่า
อืม
มันเป็นการต้องออกไปทำอะไรต่อหน้าประชาชนหมู่ใหญ่อะไรเงี้ยแต่ว่าคือ mission ของหนูที่จะแจกความสุขอะไรเงี้ยเนาะ
มันเหมือนเป็นภารกิจที่เราจะต้องแบบว่า push ตัวเอง
อื
อ่า
แบบ
ม
ไอดอลบางคนก็จะเป็น extrovert ใช่ไหมคะ
ครับ
อ่า
เราจะทำยังไงให้เท่าเขาอะบางทีเขา
อ่า
อืมอืม
มากกว่าเรา เขามากกว่าเราอะ
ใช่ใช่
อืม
แต่เราน้อยกว่าเขาอะเราแบบ
ใช่ เออ
เราต้องแบบคูณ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 ไปอีกอะค่ะ
เออ
อืม
ในการแบบเอา energy อะ
ทวีคูณเลยล่ะอือหือ ใช่
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เท่าเขานะคะ extrovert คือ
อ่า
อืม
extrovert คือ extrovert จ๋ามากๆเลยค่ะ
เขา
อืมอืม
แบบพูดเก่งแบบ
ธรรมชาติของเขาเลยเออ
อย่างเงี้ยแบบว่าโวยอะไร
อืม
อ่า
อย่างเงี้ยแบบว่าพูดกับแฟนคลับได้ไหลลื่นมากอะไร
อืม
อืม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 
อย่างเงี้ยแต่เราจะแบบ เราเป็นคนพูดไม่เก่งแล้วเราก็ต้องแบบอาจจะมีพูดตะกุกตะกักบ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่กับเพื่อนที่
เราต้องใช้ energy เยอะขึ้น อืมอืม
extrovert เนี่ยเขาจะแบบ flow มาก
ใช่
ประหนึ่งพิธีกร <laughs> ที่ผ่านงานมา10
อืม
ปีอะไรอย่างเงี้ย
10 ปีแล้วอย่างนี้เนาะ
เออ
ใช่ค่ะ
โอ๊ยอาจารย์พูดแล้วทำให้อาจารย์นึกถึงอย่างนี้อาจารย์เคยมีสอนนักศึกษาในคลาสเหมือนกันค่ะแล้วก็มีแบบทดสอบที่
ครับอาจารย์
introvert extrovert พวกนี้นะคะของMBTI อือฮึ
ครับ
ปรากฏว่า
อืม
เช็คบุคลิกภาพคนเนาะ MBTI
อาจารย์ อ่าใช่ 16ลักษณะ
16ลักษณะครับ
แบ่งออกเป็น4กลุ่มใหญ่ๆทีนี้อย่างนี้ค่ะปรากฏว่าอาจารย์ก็เลยถามในคลาสเหมือนกันบอกว่าเราพวกเราลองนึกดูนะถ้าเกิดพนักงานของเราในองค์กรเป็นเซลล์แล้วเขาเป็น introvert
อือฮึ
อืม
เขาสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้ไหมอาจารย์ถามคำถามอย่างนี้นักศึกษานะคะซึ่งอาจารย์ก็อาจารย์คำตอบของอาจารย์เหมือนที่หนูพูดเลยเพราะจริงๆแล้วอะสามารถประสบความสำเร็จได้เพราะอะไรเขามี
อืม
mission ในการที่จะทำแล้วเขามีความรับผิดชอบต่องานต่อหน้าที่เขาแต่เขาจะต้องใช้
อืม
energy ที่เยอะกว่าคนที่เป็น
เยอะกว่าคนอื่น
อ๋อ
extrovert
ใช่
ใช่เนี่ยแหละนี่คือตรงนี้เลย
คูณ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 
ใช่เพราะ
อืม
extrovert เขาจะไหลลื่นเป็นธรรมชาติของเขาเป็น nature ของเขาแล้วเขาเจอลูกค้าแต่เราต้องฝืนแล้วบางทีเราถึงเอ้ยหมดนี้ฉันเหนื่อยแล้วฉันท้อฉันอยาก shutdown ฉันอยากจะแบบอย่ามา
ใช่ แต่เราจะฝืนนิดนึง อื ม
อืม
ยุ่งกับฉันได้ไหมขออยู่หมดเงียบๆแต่ว่าถ้าเกิดมีลูกค้าติดต่อมาฉันก็ต้องไปต้องปฏิสัมพันธ์เขาแต่
อืม
อืม
ใช่ไหมก็ต้องใช้พลังแบบแต่ถ้า extrovert อ๋อเอาพี่มีปัญหาเหรออ๋อได้เลยเดี๋ยวหนูยินดีช่วยอย่างเงี้ยเหมือนหนูเหมือนกันถ้าหนูจะต้องแสดงใช่ไหมหนูอาจจะแบบโอ๊ยมันเหนื่อยล้าแล้วแต่ว่าFC
อืม
มาหนูก็ต้อง
ไอแสดงไม่มีปัญหาค่ะมีปัญหา
อืม
แต่
เรื่องการ skill พิธีกร
อ๋อ
พิธีก
skill แบบ MC
เราจะ เราจะเอายังไงเอาคนยังไงให้อยู่เนาะ
อืมให้อยู่
ใช่เราจะเล่น
อืม
อ๋อ
มุกยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ก็เลยต้องใช้มากขึ้น
คุยต้องคุยให้มันแบบว่าเป็นธรรมชาติไม่เหมือนท่องอะค่ะ
อ่าให้ ให้สนุก อ่า
อืม
<laughs> ไม่เหมือนท่องสคริปต์
ใช่ให้เขาสัมผัสได้นะว่าเราพยายามจะสื่อเขาด้วยใจแล้วก็เป็นกันเอง
ใช่ค่ะก็ยังท้าทายอยู่ทุกวันนี้ <laughs> แต่ว่าก็ดีขึ้นเรื่อยๆทุกๆงาน
อ่า อ่าเพราะผ่านการฝึกฝนแล้วก็ใจรักทุ่มเท
ใช่ค่ะ เพราะว่ามีโอกาสได้พูดมากขึ้น
อ่
อืม
ใช่ค่ะจากการไลฟ์ก็เป็นประโยชน์นะคะเพราะ
า
อ่านี่ไง
ว่าไลฟ์เนี่ยคุยตลอดเวลาเลยค่ะคุยจนแบบคอแห้ง
อืม แสดงว่าการวางตัวกับ
<laughs>
FC เนี่ยเท่าที่ฟังผ่านมุมของน้องมิงโกะเนาะ
อืม อืม อืม
คือเขาพัฒนาตัวเองตลอดเลย
ค่ะ
เพื่อที่จะได้วางตัวได้ดีขึ้น
ใช่ อือฮึ
เหมาะสมขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เป็น happy มากขึ้นกับ
ค่ะ
FC ของเขาเนาะ
อือฮึ
แล้วพี่ก็เชื่อมั่นด้วยว่า FC ก็ เหมือนกับเห็นน่ะ
ค่ะ
เขาเรียก เห็นมันไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยตาเนาะมันเห็นด้วยใจก็ได้ว่าเฮ้ยเราเห็นว่าเขาแบบพัฒนาอยู่เขาทำอยู่
อืม อืม
เราไปให้กำลังใจเขาดีกว่าอะไร
อืม
เอออันนี้เป็นการวางตัว
บางทีเราอาจจะไม่ต้องตั้งใจพัฒนามากก็ได้นะคะบางทีด้วยสายงานของเรามันจำเป็นต้องพูดอยู่แล้ว
อืม อืม
มันพัฒนาไปโดยไม่รู้ตัวค่ะบางที
อืม อืมดีมากๆ
เนาะ
ใช่
เลยเนาะ
อืม
อย่างการไลฟ์มันเหมือนเป็นชีวิตประจำวันที่เราต้องมาไลฟ์
เป็นไม่รู้ตัว อืม
บางทีเราไม่รู้หรอกเราพัฒนาไหมแต่ว่าแฟนคลับแบบเป็นคนเห็น
อา
ว่าแบบเฮ้ยทำไมมิงแบบช่วงนี้คุยเก่งขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยจากเมื่อก่อนที่แบบขี้อายอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ feedback จากพวกเขาด้วย
อา อาเป็นไป อืม อืมอือฮึ
อาจารย์เห็นเลยไหมครับว่า
อืม
นอกจากเขาให้ความสุขแฟนคลับแล้ว
อา
แฟนคลับก็กลับมาเจียระไนเขา
อา อาใช่
จากผ่าน feedback ผ่านการพูดคุยเล่นหัว
ใช่ ใช่อา
ใช่ค่ะ
<chuckles> เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันอา
เออแปลก แปลกดีเออก็ไม่น่าเชื่อเนาะตอนแรกผมก็ยังงงว่าเอ๊ะอาชีพนี้มันจะไปยังไงต่อ
อ๋อดีจัง อืม
ว่าแบบกับการที่ คนหนึ่งคน ไปซื้อบัตรมาจับมือซื้อบัตรมาถ่ายรูปเนาะโอ้แต่ตอนนี้เริ่ม get แล้วว่า
อือฮึ
มันเป็นแบบ community เนาะ
ค่ะ
มันเป็น community ในการเธอให้ความสุขฉันฉันพัฒนาเธอ
อืม อืม
มีกันและกันเข้าใจละเข้าใจละเหลือแต่ไปปรับหน้าตาแล้วตอนนี้เดี๋ยวพร้อมเป็นไอดอลแล้วกับซ้อมเต้นกับซ้อมเต้น
อืม ค่ะ <laughs> พร้อมแล้ว <laughs> ต้องเต้นท่าไหนเนี่ย
เออยากนิดนึงครับอาจารย์โอ้ดีเลยวันนี้แบบมีความสุขมากๆเลยเนาะ
อืม
มันกลับมาในที่ทำงานบ้างเนาะ
ค่ะ
ใครที่เป็นไอดอลหรือมีความคาดหวังจากองค์กรเนาะ
อืม
ก็อาจจะวางตัวยังไงดีกับผู้บริหารเนาะผู้บอวันนี้มีศัพท์ผู้บอเนาะบางทีอาจจะเฮ้ย
อืม
นินทาผู้บริหาร
อ่
อาได้
<laughs> ลาเล่นลาเล่นลาเล่นแซวแบบเบื้อง
า นินทาผู้บอใช่ไหม
แซว
ใช่ถูก
หลังเบื้องลึก
อา
นินทาผู้บอก
<laughs> แฮ่
็
อา
วางตัวกับผู้บอยังไงใช่ไหมนินทา
อา
เปล่าไปต่อไม่ถูกเลยกำลังแบบอุ๊ยอยากทำพอดีอะไรเงี้ยนะ
<laughs> ลาเล
เออห่รือผู้บริหารจะวางตัวกับ
น
อา อืม
น้องๆยังไง
อา
แบบเพื่อจะดึงเขาขึ้นมายังไงอะไรเงี้ย
ใช่
เออ
เนาะ
เนี่ยเริ่มคุยเก่งเริ่มทำพี่โต้งสตันได้เริ่ม
<chuckles> อา <laughs> นี่ไงเป็นพิธีกรได้ละเป็นพิธีกรได้ละ
ชอบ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  นะครับ แล้วก็หวังว่าจะมาในรายการเราอีกเนาะโอ้สนุกมากเลยอ่ะสนุกมากเลย
เออ เดี๋ยวไว้มาแชร์
อาจารย์ปุ๋ยละครับ ได้ฟังมุมมองอีกหนึ่งเรื่องที่เห็นเนาะ
อือหือ อืม
ในอาชีพไอดอลเนี่ย ใครที่อยากไปได้เร็วไม่จำเป็นต้องเป็น
อืม
extrovert เนาะเป็น introvert ก็ได้แค่ใช้พลังงานมากกว่านิดนึงแต่พี่ว่าอีกอันนึงนะ
อืม ใช่ มันก็
ไม่ว่าจะ introvert หรือ extrovert คุณจะต้องมี people skill
อืม
อืม
people skill ของหนูอาจจะเป็น speaking skill ว่าเอ้ยจะพลิกสถานการณ์ยังไงให้มันมีเสียงหัวเราะจะพลิกสถานการณ์ยังไงให้มันแบบ
อืม อืม
สนุกขึ้นสนุกยิ่งขึ้นไปอีกแต่ว่า people skill เนี่ยไม่ง่ายนะ people skill อาจจะเป็น่ช่วงที่หนูถ่ายภาพ
ใช
ช่วงที่หนูจับมือช่วงที่อะไรอย่างเงี้ย อาจารย์ปุ๋ยล่ะครับ
อืม
มองว่า
อืม
ในเส้นทางอาชีพเนี้ย people skill สำคัญไหมครับ
โอ้สำคัญมากๆเลยค่ะแล้วจริงๆเนาะ ที่อาจารย์ถ้าเกิดสังเกตดูนะคะคนที่อยู่ในวงการนะไม่ว่าจะเป็นดารานักร้องนักแสดงนู่นนี่นั่นก็ต้องการวางตัวที่ดีที่เหมาะสมด้วยนะคะ
อืม
แล้วที่สำคัญคือต้องสื่อสารกับเขาด้วยความจริงใจอะด้วยความเป็นธรรมชาติเป็นตัวตนของเราอาจารย์มองว่าอย่างเงี้ยนะมันจะไม่เฟกแล้วเขาจะสัมผัสได้แล้วจริงๆเขาอยากรู้จักเราที่ความเป็นเราอะค่ะความเป็นตัวตนของเรา ตรงนั้นที่เขาเข้าถึงได้ด้วยนะคะ ก็อยากจะแต่คิดว่าหนูทำได้ดีอยู่แล้วล่ะค่ะ
และท้ายสุดสุดท้ายเนาะท้ายสุดสุดท้าย
ที่แชร์มา
เราไม่เคยไปดูไลฟ์เขา
เออ
คุยกับ FC ให้พี่ดูหน่อยเอ้ยให้พี่ฟังหน่อยดิ
เออ
สักนาทีสองนาทีแบบว่าเออสักนิดนึง30
เพราะแบบ
วิก็ได้
อ่า
ลองแบบเนี่ย FC อยู่ในกล้องนี้ละ
อืม
อ่า
โอเคยังไงดีคะ <laughs> อ่าก็เหมือนจำลองในไลฟ์ใช่ไหมคะ
จำลองในไลฟ์เลยใช่
ใช่
สวัสดีค่ะสวัสดี user ทุกคนนะคะสวัสดีพี่เอนะคะอุ๊ยพี่เอเข้ามาแล้วเย้
อ๋ออะไรอย่างเงี้ย
โอ
อะไรประมาณนี้แบบ
้
<laughs> เออ
ว่าแฟนคลับที่แบบใกล้ชิดเราอะไรอย่างเงี้ยแบบเรารู้จักคนนี้เราก็จะแบบโอ้พี่เอเข้ามาแล้วเป็นไงบ้างคะพี่เอวันนี้แบบทำงานเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าที่ อ่า อืม อ่า อืม
แล้วก็แบบวันนี้เราเจออะไรมาบ้างแบบมีเรื่องอะไรมาแชร์พูดคุยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า คุย อ่าฮะ อืม
ใช่อย่างเช่นวันนี้ อุ๊ยวันนี้แบบฝนตกหนักมากเลยวันนี้ฝนตกหนักมากเลยแล้วแบบหนูแบบเพิ่งทำงานมาจากไต้หวันอย่างเงี้ย
อืม อืม
ขึ้นเครื่องเออลงเครื่องมาอย่างเงี้ยแล้วแบบเครื่องบินตกหลุมอากาศอย่างเงี้ยทุกคนแบบน่ากลัวมากเลยอาจจะแบบแชร์
อ่าก็แชร์ให้ฟังอืม
แชร์ประสบการณ์ของตัวเอง
แค่ฟังแล้วอยากไปเป็นโอตาด้วยเลย
อืม
เพราะว่า
<laughs>
เพราะว่าเนี่ยแบบว่า
<laughs> โอ้
เออ
ตกหลุมอากาศทุกคนมันน่ากลัวมากเลย feel มันเหมือนแบบ
เออ
อ่าขึ้นรถไฟเหาะ <laughs> เหมือนอยู่ในสวนสนุกเลยวิววิวทองมากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออ เออ
โอ้
ก็
แต่เรื่องน่ากลัวก็เล่าให้สนุกได้นะ
อืมสุดยอดเลยสุดยอดเนาะ
<laughs> ยังเหมือนไปเล่นรถไฟเหาะ
ใช
นอกจาก
่
ก็เหมือนแบ่งปันนะมันเข้าถึงเนาะ
people skill หรือยังมี communication skill เนี่ยโอ้
อ่า ใช่
ดีมากๆเลย แล้วก็
อือฮึ
อย่างที่แน่นอนครับ พอเขาตัดเข้าสู่ช่วงไลฟ์แบบ FC แล้วโอ้เขาแบบ
อ่า
connect กันทันทีเลยนะ
ใช่
โอ้ amazing amazing
เราเหมือนพูดคุยกันต่อหน้าอะไรอย่างเงี้ยเลยเนาะอ่า
ใช่ ใช่ใช่ วันนี้ต้องขอบคุณน้องมิ้งโกะมากเลยที่มาแบ่งปันความรู้ว่าวางตัวอย่างไรกับ
ค่ะ
FC เนาะแล้วก็
อือฮึ
คุณผู้ฟังคุณผู้ชมล่ะครับหรือว่า FC เนาะที่เข้ามาฟังใช่อยากเม้นอะไรเนาะพี่โต้งรอฟังอยู่พี่โต้งอาจารย์ปุ๋ยรอฟังอยู่เนาะแล้วก็คิดว่ามิงโกะก็รอฟังอยู่เหมือนกันว่า
เออจะเม้นอะไร <laughs> อะไรก็จะค่ะ
FC อยากให้มิงโกะพัฒนาตรงไหนหรือตรงไหนดีแล้วมิงโกะจะได้
อ่าฮะ อืมมาให้กำลังใจก็ได้ <laughs>
ให้กำลังใจก็ได้ สำหรับ